สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ EP 13 นะครับ ซึ่งจะเป็น ตอน ที่เกี่ยวกับเรื่องของการใส่วิดีโอ ใน Google Sites นะเพื่อที่เป็นการสร้างเว็บไซต์ของเรานะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราเอาลิงก์นะ URL ของช่อง YouTube นะวิดีโอจากช่อง YouTube เนี่ยมาวางไว้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราจะ ใช้วิดีโอที่เราทำขึ้นมาเอง ไปวางไว้ได้เลยนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าวิดีโอของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือวิดีโอ
AI กำลังก้าวไปข้างหน้า คนที่ตามก็จะทัน แต่คนที่ไม่ขยับเลยจะยิ่งตามหลังมากขึ้น
ครับตอนนี้วิดีโอของเราก็จะมีประมาณ 8 วินาทีเนาะสั้นๆนะครับ อันนี้สร้างด้วย Veo 3 พอเราเตรียม วิดีโอของเราแล้วเราก็จะไปที่เว็บไซต์ Google เนาะ search หาคำว่า Google Sites นะครับ แล้วก็กด Enter แล้วเราก็ไปคลิกที่ Google Sites เราก็เลือก Gmail ที่เราทำเว็บไซต์ของเราไว้นะครับ เราก็ป้อนรหัสผ่านไป คลิกถัดไป ก็จะเข้ามาสู่หน้า Google Sites ของเรา เราก็เลือกอันที่เราทำงานไว้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป เราก็ไปที่ตอนนี้ เรามีถึงบทเรียนที่ 5 เนาะเราก็จะเพิ่มเป็นบทเรียนที่ 6 นะครับ หน้าเว็บนะ เนื้อหาบทเรียนนะครับ เราก็คลิกตรงนี้เนาะมันจะได้ไปสร้างบทเรียนย่อยเนี่ยเพิ่มหน้าย่อยนะครับ เราก็เป็นบทเรียนที่ 6 คลิกเสร็จสิ้น ใครที่มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเนาะใครที่มีบทที่ 6 อยู่แล้ว เราก็คลิกตรงนี้ นะครับ เราก็ไป delete ทิ้งได้เนาะเรามาพิมพ์ตรงนี้ก็แล้วกัน แทรกนะครับผมทบทวนไปด้วยเนาะก็ บทเรียน ที่ 6 การใส่วิดีโอเนาะ เราก็ทำแถบสีคลุมปรับขนาดตัวอักษร จัดกึ่งกลาง นะครับใครจะใส่สีตัวอักษรอะไรก็ได้นะ แล้วนี้ก็ สีของส่วนก็เอารูปแบบที่3โอเคก็จะได้แบบนี้ เราก็จะเอาวิดีโอตัวนี้มาใส่ทีนี้เวลาที่เราจะเอาวิดีโอมาใส่นั้นนะครับ เวลาที่เราจะเอาวิดีโอมาใส่เราก็ต้องไปที่ Google ก่อนเนาะ เปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็มาที่จุด3จุดตรงนี้เป็นรูปโปรไฟล์ของเราที่เราเข้า Google Sites เมื่อกี้สักครู่นี้อันเดียวกันเนาะคลิกที่เขาเรียกแฮมเบอร์เกอร์อะไรแล้วจุด9จุดตรงนี้นะครับแล้วเราเลือกไปเลือก Google Drive นะ พอ Google Drive เสร็จ นะเดี๋ยวเราก็คลิกใหม่เนาะสร้างโฟลเดอร์ใหม่กันแล้วกันนะครับ วิดีโอบทเรียนที่ 6คลิกที่สร้างนะครับคลิกเราพิมพ์คำว่าวิดีโอบทเรียนที่ 6 แล้วเราก็คลิกที่สร้างเพื่อเราเก็บไว้นะจะได้ไม่ไปปนกับอันอื่น นะครับปึ๊บมันก็จะมาบทเรียนที่ 6 นะ พอเราได้โฟลเดอร์แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเมาส์ข้างขวานะคลิกเมาส์ขวานะครับเขาเรียกว่าคลิกเมาส์ขวา อัปโหลดไฟล์ นะคลิกที่อัปโหลดไฟล์ เราก็ไปเลือกวิดีโอของเรามานะครับ เราไปเลือกวิดีโอที่เราทำไว้ แล้วคลิกที่ Open ครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาวิดีโอมานะเราก็หัดสร้างวิดีโอก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นไฟล์มาไม่ต้องให้ยาวมาก ก็จะมาแล้วเป็นไฟล์วิดีโอตรงนี้นะ แล้วเราก็คลิกที่จุด3จุดนะครับ แล้วคลิกที่คำว่าแชร์ นะคลิกที่แชร์แล้วก็คลิกที่แชร์อีกครั้งหนึ่ง แล้วตรงนี้เป็นจำกัดใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์ นะครับเปลี่ยนเป็นทุกคนที่มีลิงก์ คลิกเข้าไป แล้วก็คลิกที่คัดลอกผู้มีสิทธิ์อ่านในไฟล์นี้จะดูความคิดเห็นของนั้นผู้มีสิทธิ์อ่านตรงนี้นะแต่แก้ไขไม่ได้นะครับคลิกที่คัดลอกลิงก์ แล้วก็คลิกที่เสร็จสิ้น เราก็มากลับมาแท็บที่เป็น Google Sites ของเรา แล้วก็คลิกข้างล่างตรงนี้เนาะ คลิกเสร็จแล้วก็จะมีคำว่าฝัง เนี่ยฝัง ใช้ URL นะครับเราใช้ URL ถ้าฝังโค้ดนี่เป็นฝังโค้ดประเภทที่เป็นภาษา HTML ที่เราตอนจำได้ไหมตอนที่เราสร้างเกมกันเราใช้ฝังโค้ดเป็นภาษา HTML แต่ตอนนี้เราจะใช้ URL เหมือนกับ URL ของ วิดีโอของช่อง YouTube นะครับเราคลิกไปแล้วก็ Ctrl V ก็จะนั่น แล้วก็รอสักครู่นี่ก็จะเป็นวิดีโอ ของเราว่าถูกต้องไหมถ้าถูกต้องเราก็คลิกที่แทรก ก็จะมาละ นะครับเห็นไหมมาโดยที่นั่นได้เลยนะแล้วก็ขยับหน่อยให้มันอยู่ตรงกลาง นะครับเนี่ยเวลาเราขยับสังเกตนะเวลาขยับจะขึ้นเส้นข้างล่างใช่ไหมดูว่าเท่ากันไหมถ้าเท่ากัน ออกมา เราก็ทำไมขั้นตอนต่อไปทำไงเราก็ต้องคลิกที่เผยแพร่นะครับหรือจะดูตัวอย่างก่อนคลิกที่ดูตัวอย่าง เราก็คลิกที่ play
AI กำลังก้าวไปข้างหน้า คนที่ตามก็จะทัน แต่คนที่ไม่ขยับเลยจะยิ่งตามหลังมากขึ้น
เห็นไหมเราก็ได้ละโอเคเราก็ปิดเราจะทดสอบดูทุกอุปกรณ์ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นแท็บเล็ตใช่ไหมอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์มือถือก็ดูได้ทั้งหมดทุกอุปกรณ์นะครับแล้วก็คลิกที่กากบาทปิดไป เราก็ไปคลิกที่เผยแพร่ทุกครั้งแล้วเมื่อเราทำเสร็จแต่ละหน้านะครับ คลิกที่เผยแพร่ แล้วก็คลิกที่เผยแพร่อีกครั้งหนึ่ง โอเคเราก็ลองทดสอบดูก็ได้นะว่างานที่เราทำนั้นโอเคไหมเราก็คลิกที่แชร์ลิงก์แชร์เนาะ คัดลอกลิงก์ นะครับ แล้วเราก็ไปเปิดแท็บใหม่ นะ Ctrl V ก่อนส่งให้คนอื่นดูเนาะเราก็ต้องทดสอบของเราก่อนว่าใช้ได้ไหมนะครับ เราก็ไป play คลิก play
AI กำลังก้าวไปข้างหน้า คนที่ตามก็จะทัน แต่คนที่ไม่ขยับเลยจะยิ่งตามหลังมากขึ้น
โอเคนะเราก็ได้เนาะ นะถ้าจะดูซ้ำเราก็คลิกเล่นซ้ำไปโอเค เราก็ อันนี้เราก็กลับมาหน้า อันนี้ปิดไปก่อนเลยก็ได้นะครับ เราก็กลับมาหน้า Google Sites ของเรานะครับเราก็ไปออกก่อนเนาะเราเมื่อเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็ออกจาก Google Sites ของเราคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็มาคลิกที่คำว่าออกจากระบบ พอเราคลิกที่ออกจากระบบเราสังเกต ไลฟ์ตรงนี้นะว่าออกจาก Google Drive ของเราหรือยังนะครับเราก็คลิก เสร็จแล้วออกอันนี้หมายถึงว่าออกแล้วนะจะไม่ขึ้นละเพราะฉะนั้นเวลาออกจากที่ใดที่หนึ่งก็จะออกอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ปิดไปก็ได้ แล้วเราจะทดสอบเราก็คลิกที่เครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่ง Google ตรงนี้ก็จะไม่มีรูปโปรไฟล์ของเราก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยโอเคนะครับอันนี้เป็น EP 13 เรื่องของการใส่วิดีโอนะอย่าลืมเราสร้างวิดีโอของเราไว้ก่อนโดยที่ไม่ต้องไปเอาลิงก์จากช่อง YouTube มาเราสร้างวิดีโอเสร็จแล้ว เราก็เอาไปไว้ใน Google Drive แล้วแชร์ลิงก์นะครับมาวางไว้ ใน Google Sites ของเรานะโดยที่คลิกที่แทรกแล้วก็ฝังนะครับแล้วก็ใช้ URL ก็เป็นอันเสร็จสิ้นโอเคนะครับ EP 13 ตรงละจบแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น EP 14 เกี่ยวกับเรื่องของ การวางแผนที่ นะวางแผนที่ที่ทำงานของเราที่บ้านของเราอะไรเงี้ยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ